ครับสวัสดีครับนะครับ ผม ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับ วันนี้ก็ ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวไร่ชาวสวนชาวเกษตรกรที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีอิเซกินะครับ จะเป็น TL 2300นะครับ มานำเสนอนะครับ ตัวนี้จะเป็น เครื่องยนต์3สูบนะครับพวงมาลัย power 4 wheel นะครับพร้อมบุ้งกี๋นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ สภาพก็เดิมๆครับยังไม่ได้ล้างนะครับ ระบบสมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคครับ ตัวนี้เป็นโฟวิลนะครับ เครื่องยนต์3สูบพวงมาลัย power นะครับ control ก็จะเป็น control 4ทิศนะครับ3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะครับยางหลังดีใช้ได้ปกตินะครับ อันนี้สภาพเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับอ้าวลองเลยวิ่งเลย ไม่ต้องไปไกลไปแค่ตรงนั้นพอ เฮ้ย กูเลี้ยววางลำตับดิเราวิ่งไวๆอ่ะโอ้โหวิ่งไวเลย นะครับ อันนี้ก็นะครับ สำหรับลูกค้านะครับ ท่านใดที่นำไปใช้รถตักนะครับ ในกรณีที่ เราวิ่งเร็วนะครับ พยายามอย่ายกสูงนะครับ วางต่ำๆนะครับ อาจจะทำให้รถโค่นได้นะครับ อันนี้เมื่อกี้นี้เป็นอุทาหรณ์ ด้วยนะครับ การใช้รถนะครับ รถที่มีบุ้งกีการเลี้ยวนะครับ อย่าเลี้ยวแรงนะครับกรณีที่ยกสูงนะครับ อาจจะทำให้รถเกิดอุบัติเหตุคว่ำได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นนะครับ รถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะฮะอันนี้เปิดราคาไว้ที่ 195,000 บาทนะครับ TL 23แรงนะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อยู่ถนนสายตากฟ้าตาคีนะครับ เลยโรงพยาบาลตากฟ้ามาประมาณ700 เมตรนะครับ อันนี้ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะครับ วิดีโอใช้งานได้ปกตินะครับ พูดแบบนะครับเบอร์โทรนะครับ 0861026521 นะครับ เบอร์ไลน์ก็ 0930855104 นะครับ ร้านของเรานะครับตั้งอยู่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มาง่ายนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่นะครับ รถร้านเราก็มีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคานะครับ มีหลายคันนะครับท่านใดสนใจเชิญมาเลือกชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ